แห้งแสบคัน ไม่อยากมีเพศสัมพันธ์ในวัย 40 อัพ ให้ดูคลิปนี้ค่ะ ในเมื่อวันที่เราฮอร์โมนเราลดลงนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับร่างกายก็คือว่าเอสโตรเจนลด ผิวหนังของเรามันจะลดลงค่ะ คอลลาเจนลด ผิวพรรณเราจะเหี่ยวย่นรวมถึงผนังของช่องคลอดด้วย ตรงนั้นนะคะมันก็จะบางลง น้ำหล่อลื่นมันก็จะลดลงนะคะ แล้วมันทำให้เกิดอาการแห้ง อาการแสบ เจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์จนถึงมีอาการอักเสบ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยบางคนมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยส่งผลกระทบต่อการมีชีวิตคู่ วันนี้ค่ะภรภัทรจะมาบอกทางแก้ค่ะ อันที่ 1 เมื่อเรารู้ว่าฮอร์โมนเราลดเราต้องปรับสมดุลฮอร์โมนคืนกลับมาค่ะ เพราะการปรับสมดุลฮอร์โมนคือการแก้ที่ตรงจุดที่สุด แต่อย่าลืมว่าเราจะไม่ใช้ฮอร์โมนสังเคราะห์ ฮอร์โมนสังเคราะห์เท่ากับมะเร็งเราใช้สารสกัดจากธรรมชาติ แนะนำตังกุยสิทธิบัตรจากเกาหลีนะคะ ตัวที่ 2 ค่ะ บริเวณจุดซ่อนเร้นก็ต้องการสมดุลเช่นเดียวกัน ในปัจจุบันมีโปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์ตัวดี ที่มีงานวิจัยแล้วว่าเรากินเข้าไปมันสามารถลดการอักเสบบริเวณจุดซ่อนเร้นได้ 2 ตัวนี้ค่ะ รวบรวมเอาไว้แล้วอยู่ใน Estella Pro M4X ดังนั้นค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ นะคะ ที่มีปัญหานี้ลอง Estella Pro M4X ได้เลยค่ะ